ในตอนที่ 6 นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการปรับนะสไตล์ในส่วนที่เรียกว่า background นะครับ ตรงนี้แหละครับสำคัญมากๆเลย background setting นะครับ เป็นหัวใจสำคัญอันนึงนะ ที่จะทำให้การสร้างโมเดลสามมิติของเราเนี่ย เวลาแสดงผลออกมาแล้วมันสวยงามนะครับ ซึ่งถ้ามันสวยงามใน SketchUp ใช่ไหมครับ มันก็จะสวยงามใน layout ด้วยนะครับเรามาดูวิธีการปรับเลยนะ background setting คืออะไรนะครับ มีคำถามเยอะมากๆเลยกับแฟนเพจนะครับ แล้วก็คนใช้ SketchUp นะที่ติดต่อเข้ามาในเพจบ้าน Sketchup นะครับ บอกว่าทำไมผมปรับแล้วท้องฟ้ากับดินมันยังมีอยู่ครับ อยากได้พื้นขาวครับ อะไรเหล่านี้นะครับ มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลย นั่นก็เพราะว่าเรายังไม่เข้าใจหลักการพื้นฐานของ Sketchup นะครับนั้นการที่เราไม่เข้าใจพื้นฐานนะครับนั่นคือปัญหาใหญ่นะครับดังนั้นเองเนี่ยแนะนำให้ไปดู SketchUp Zero to Hero ให้ละเอียดก่อนแล้วมาดูตอนนี้นะครับ คลิปนี้ 88 ตอนเนี่ยนะ88 พื้นฐานรวมกับ 88 Layout ที่บอกเลยว่าทุกคนจะเก่งได้ และทั้งหมด all free นะครับ ฟรีนะครับ โดยเพจบ้าน Sketchup ครับ เอาละครับ เรามาดูกันเลยนะวิธีการปรับเป็นยังไงครับ ให้เราไปที่คำสั่งสไตล์นะเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ไปที่ default tray แล้วไปที่ style นะ style นะครับ จากนั้นมาที่คำสั่ง edit นะครับ แล้วเราก็มาเลือกครับ edit แล้วเรามาเลือกตรงนี้ครับ background setting คืออันที่ 3 นะ อันแรกคือ edge setting อันที่ 2 face setting อันที่ 3 เรียกว่า background setting ครับ ที่ background setting นะครับ เราจะเห็นคำว่า background ครับตรงนี้ background ก็คือฉากหลังครับ ปกติฉากหลังของเราสังเกตไหมครับตอนนี้เดี๋ยวผมปิดสกายก่อนนะ ฉากหลังของเราครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะเป็นสีเทาเห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าเราเห็นฉากหลังของเราเป็นสี นั่นก็เพราะว่าสไตล์ที่เราเลือกไว้ครับ เลือกไว้นะ มันมีสี background ครับ ถ้าอยากจะให้มันเป็นสีขาวครับ ให้เรากดไปที่ background และให้เราเลือกนะครับ color wheel ครับ ให้มันเป็นสีขาวครับเนี่ย เลือกขึ้นบนไปโอเค ก็จะกลายเป็นสีขาวครับ เราสามารถปรับสีอะไรก็ได้ครับ สีเหลือง หรือแม้แต่สีแดงก็ได้เอาสีฟ้าแล้วกันนะ เข้าใจไหมครับ เราปรับได้นะ background นี่อยู่ที่เราจะเลือกนะ บางครั้งเราอาจต้องการจะทำ detail ของแบบที่มีพื้นสีเป็นโลโก้บริษัท สมมติบริษัทเราโทนสีส้มอย่างเงี้ย เราก็ทำพื้นหลัง background เป็นสีส้ม เข้าใจไหมครับ ไปที่ background ครับ ถ้าต้องการสีขาวครับ ผมแนะนำแบบนี้นะ ให้เลือก color wheel แล้วก็กดตัวนี้ครับ SLS คือผมปรับไม่ค่อยเก่งจริงนะ แล้วก็เลื่อนไปทางขวาสุดครับ อย่างเงี้ยง่ายดีครับนะ ก็ถ้าใครเก่งเรื่องปรับสีค่าสี เพราะบางทีเนี่ยนะครับ เวลาทำสีทาบ้านเนี่ยหรือสีอะไรก็ตามเนี่ยบางทีต้องการสีที่เหมือนกันจริง ๆ เราก็ต้องไปหาค่าสีมาจากผู้ผลิตครับ แล้วมาปรับนะ กดโอเคครับ ก็กลายเป็นสีขาว อันนี้คือ background นะครับ background ต่อไปครับจะมีคำว่า sky ครับ sky คือท้องฟ้าครับ ท้องฟ้า แล้วก็ ground ครับก็คืออะไร พื้นดินครับ ปกติแล้ว SketchUp ปรับได้นะ แล้วเราสามารถปรับสีได้ด้วยครับ ground ให้เป็นสีอะไรครับ ปรับได้เลยนะครับ color wheel นะครับ เป็นสีนี่น้ำตาลหน่อยนี่นะครับ สีน้ำตาล ท้องฟ้าดูเป็นสีอ่อนๆหน่อย เป็นคนที่ท้องฟ้าแบบสีจางๆนิดนึงครับโอเค เคลียร์นะครับ เนาะโอเค มันจะมีคำว่าตรงนี้ครับ show ground from below กับตัว transparency คืออะไรครับ มาดูนะ ถ้าผมติ๊กคำว่า show ground from below ออกไปครับ ดูแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูนะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมเอานี่ก่อนดีกว่า เอา transparency ก่อนดีกว่า ดูนะ ถ้าผมนะครับเลื่อนไปทางซ้ายสุดครับ ถ้า transparency ก็คือการมองทะลุนะ การโปร่งแสงเนี่ย โดนปรับมาทางซ้ายสุด คือเลื่อนไปทางนี้นะครับ ซ้ายสุดตรงนี้ ดูนะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเก้าอี้ดึงลงไปแบบนี้ครับ กับโต๊ะชุดนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะเหมือนดินจริง ๆ เลยครับ มันจะจมแบบนี้ครับ ดังนั้นเองเวลา present งานอะไรก็ตาม ถ้าเราบอกนี่คือ ground level นะครับ เราสามารถปรับ transparency เนี่ยให้มาสุดด้านซ้าย มันจะไม่เห็นทางด้านล่างครับ แต่ถ้าต้องการปรับให้มันมองทะลุได้นิดนึงครับ แล้วก็นี่ค่อยๆเลื่อนไปครับ มันจะค่อยๆเห็น เข้าใจไหมครับ อยู่ที่เราจะเลื่อนอะนะครับ อย่างนี้จะเห็นจางๆแบบนี้ เอาละครับนั่นความหมายคือให้ทุกคนคิดดูดีๆว่าต้องการแบบไหนนะครับ ปรับตรงนี้ได้เลยนะ มีประโยชน์นะ ไม่ต้องเสียเวลาทำพื้นนะครับ เพราะดูแล้วมันแหมมันยุ่งยากอะปรับตรงนี้จบเลยนะครับ ต่อไปครับเรามาดู show ground from below คืออะไร คือถ้าผมไปอย่างเงี้ยครับ ปรากฏว่านี่คือใต้ดินถูกไหมเออ แล้ว ground มันหายไปครับ บางครั้งเราต้องการทำ detail ของงานใต้ดินเนี่ย เรากดตรงนี้ครับ show ground from below มันจะเห็นนะครับอ่ะผมปิดตรงนี้เข้าไป เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะมองเห็นนะครับ พื้นดินจากด้านล่างนะ มองจากด้านล่างขึ้นจะเห็นพื้นดินครับ และนี่นะครับคือ show ground from below ครับ ด้วยการปรับแต่งแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเราจะเข้าใจ SketchUp มากขึ้นครับ เราสามารถจะปรับนะแสดงผลนะ Edge นะครับเรียนมาแล้วนะในตอนแรกๆนะครับ แล้ว Face นะครับ แล้วก็ Background ด้วยนะ ถ้าเราเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ครับ การปรับแต่งแบบโปรเนี่ยนะครับที่ผมจะสอนตอนต่อไปเนี่ยนะครับ บอกเลยว่ามันจะทำได้ดีมากๆเลย นั้นมือใหม่ก็เข้าใจได้ แต่เบื้องต้นแล้วพื้นฐานต้องแน่นก่อนนะครับ ในตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้คำสั่งที่เรียกว่า watermark setting ซึ่งตรงนี้หลายคนไม่เคยได้ใช้เลยครับ watermark setting คืออะไรนะครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้ในคลิปต่อไปครับผม